มาปิดท้ายกันกับความเคลื่อนไหวรอบโลกที่น่าสนใจนะครับ ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องของการคืนสองเทวรูปโบราณ Golden Boy กะไหล่ทองบาปวน ซึ่งล้ำค่าสวยสุดในโลกนะครับ รอมอบกลับมาที่เมืองไทยครับ นี่ก็คือจากพิพิธภัณฑ์ Metropolitan นะครับ หรือว่า The Met เตรียมส่งคืนโบราณวัตถุล้ำค่าของชาติสองชิ้น หนึ่งในนั้นคือประติมากรรมพระศิวะสำริดกะไหล่ทอง รูปหล่อพระเจ้าชัยวรมันที่ หก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Golden Boy เป็นศิลปะบาปวนที่สมบูรณ์งดงามที่สุดในโลก หลังถูกพ่อค้าวัตถุโบราณต่างชาติซื้อจากชาวบ้านในอำเภอละหารทรายบุรีรัมย์ด้วยราคา หนึ่ง ล้านบาท เมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน แต่ปัจจุบันนั้นราคาพุ่งถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วนะครับ รัฐมนตรีวัฒนธรรมก็บอกว่าจะมีพิธีส่งมอบอย่างเป็นทางการผ่านสถานกงสุลใหญ่ไทยณนครนิวยอร์กและกำลังติดตามทวงคืนโบราณวัตถุจากเมืองโบราณศรีเทพกลับคืนสู่มาตุภูมิด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากไทยแล้วเนี่ยนะครับก็กัมพูชาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน่าจะเอาไปจากทั้งกัมพูชาและไทยสำหรับ ตัวผู้ต่างชาติรายนี้ที่มาซื้อแบบผิดกฎหมายไปนะครับ คือทาง museum เองก็ไม่ทราบ แล้วก็ยังอยากที่จะร่วมงานกับเขมรกับไทยอยู่ ก็เลยตัดสินใจที่จะส่งมอบคืน แล้วก็ถ้าจะเอาอะไรไปจัดแสดงเนี่ยคือมันเป็น loan ได้ไงคือเหมือนกับว่ากู้ไปแล้วก็ไปจัดแสดง ไม่ใช่ว่าไปยึดเป็นของสมบัติของ Metropolitan Museum of Art แบบนี้หรือว่า The Met นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของนาทีระทึกครับ หลังรถไฟใต้ดินชนกันในปักกิ่ง ผู้โดยสารเนี่ยกระดูกหักกว่าร้อยคนเลยนะครับ พอสอบสวนหาสาเหตุอุบัติเหตุรถไฟใต้ดินสายฉางผิงในกรุงปักกิ่งชนกันในครั้งนี้ก็พบว่ามันมีหิมะตกลงมาอย่างหนักจนทำให้รางลื่น และเป็นเหตุให้สัญญาณขัดข้องจนทำให้รถไฟใต้ดินขบวนหน้าเนี่ยเบรกกระทันหัน ขณะกำลังลงทางลาด เป็นเหตุให้รถไฟใต้ดินขบวนหลังเบรกไม่ทัน ขณะแล่นบนรางลงทางลาดซึ่งมีน้ำแข็งนะครับ จนพุ่งชนท้ายรถไฟขบวนหน้านะครับ ก็มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสอง คนได้รับบาดเจ็บกระดูกหัก แล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า ห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว สี่ร้อยยี่สิบสาม คน เหตุเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ เวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม แต่ตอนนี้ก็ยังคงมีอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณโก้ว่าไงฮะ
อ๋อกำลังจะดูว่ามีภาพจังหวะที่
ชนกันน่ะเหรอฮะ
กระแทกแล้วหรือเปล่าครับ
อืม ครับ ก็แล้วคือรถไฟปักกิ่งอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเคยนั่งจะรู้ว่าไม่ไม่แปลกเลยครับแบบนี้คนมันอัดจริงๆนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะครับ และและนี่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วยคือทุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
เหมือนวันนั้นพิมพ์เพิ่งนั่ง รถใต้ดินบ้านเราอ่ะพี่วี
อืม
เฮ้ยอัดกันประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
คือเข้าใจเลยว่าถ้ามันมีรถไฟฟ้าหรือสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้ใครก็อยากใช้แต่ว่าเวลามันอัดกันมากอะพี่วีมันหายใจไม่เราอาจจะ
อืม
panic หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ด้วย
อย่างนี้เลยค่ะพี่
คนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ อ่า claustrophobia ที่แบบว่ากลัวการอยู่ในที่แคบหรือที่ที่แบบอยู่กันแออัดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
จะจะ panic แล้วก็หัวใจวายได้
รู้สึกเลยอะเออ
panic attack นะครับ อ่ะ ต้องย้ายไปอยู่นอกโลกฮะ นาซาตอนนี้พบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ สิบเจ็ด ดวง
จองเลย
บางที่มีมหาสมุทรด้วย เอาสักดวงไหม
ได้ค่ะจองค่ะ
เออนะครับ ผลการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของนาซานะครับ ก็พบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจำนวน สิบเจ็ด ดวงครับ อาจจะมีมหาสมุทรที่มีน้ำในรูปแบบของเหลว ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้ชั้นเปลือกน้ำแข็งด้วยนะครับ ดาวเคราะห์น้อยนอกระบบสุริยะเป็นโลกที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรา น้ำจากมหาสมุทรเหล่านี้อาจจะปะทุผ่านชั้นเปลือกน้ำแข็งในรูปแบบของไกเซอร์ส หรือว่าปรากฏการณ์น้ำพุร้อนทางธรรมชาติเป็นครั้งคราวนะครับ โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ไปคำนวณปริมาณกิจกรรมของน้ำพุร้อนไกเซอร์บนดาวเคราะห์ดังกล่าวเป็นครั้งแรกพร้อมกับระบุนะครับว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะสองดวงที่อยู่ใกล้เคียงนั้นมากพอในระดับที่จะทำให้สามารถสังเกตสัญญาณในการปะทุเหล่านี้ได้ด้วยกล้องโทรทัศน์เลยนะครับ โดย การวิเคราะห์ ก็คาดว่าโลกเนี่ยทั้ง สิบเจ็ด ใบนี้เนี่ยอาจจะมีพื้นผิวที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่ได้รับความร้อนภายในเพียงพอจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตภาพรังสีและแรง tidal หรือ tidal force ทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงจากดาวฤกษ์แม่ เพื่อรักษามหาสมุทรภายในไว้ได้นะครับ นั่นก็เป็นการค้นพบของนาซานะครับ ส่วน เหตุการณ์ที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ ก็ มีการยิงตัวประกันผิดพลาดถึง สาม รายนะครับ กองทัพอิสราเอลออกมายอมรับแล้วว่าตัวประกันอิสราเอลทั้ง สาม คนที่ว่าที่ถูกยิงนั้น ถอดเสื้อผูกกับไม้ แสดงสัญลักษณ์ยกธงขาวก็แล้ว เพื่อต้องการให้ทหารอิสราเอลเห็นว่าไม่มีอาวุธ และไม่ใช่ฮามาส แต่ทหารอิสราเอลกลับตัดสินใจยิง เพราะยังเห็นว่าเป็นภัยคุกคามนะครับ ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าสามคนที่ว่านี้เนี่ยหลบหนีฮามาสมาได้ หรือว่าถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ที่เกิดการปะทะอย่างหนักไม่กี่วันก่อน กำลังเร่งสอบเหตุความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้อยู่นะครับ ส่วนอดีตตัวประกันชาวไทยที่เป็นเพื่อนกับหนึ่งในตัวประกันนี้ก็รู้สึกเสียใจมากนะครับ เพราะว่าเคยถูกขังไว้ที่เดียวกันกับ สาม ตัวประกันมานานเกือบ ห้าสิบ วันก็มีความผูกพันกันนะครับ กองทัพอิสราเอลก็เสียใจอย่างที่สุดนะครับ ออกมายอมรับความผิดพลาด ทหารอิสราเอลยิงตัวประกันชาวอิสราเอลเองจนเสียชีวิต สาม รายที่กาซาซิตี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่สงครามยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดนะครับ นับตั้งแต่ฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลยังไม่ทันตั้งตัวและจับตัวประกันไปราว สองร้อยสี่สิบ คน เมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วน ช่างภาพอัลจาซีราก็เป็นอีกหนึ่งในเหยื่อที่เสียชีวิตครับหลังจากที่ถูกโจมตีในฉนวนกาซานะครับก็มีการจัดกิจกรรมไว้อาลัยมีหลายสิบคนไปร่วมจัดพิธีสวดภาวนาให้กับนายซัมเมอร์อบูดากานะครับช่างภาพชาวปาเลสไตน์ จากสำนักข่าวอัลจาซีราที่เสียชีวิตจากการโจมตีทางตอนใต้ของฉนวนกาซาข่าว บี บี ซี ใช้คำว่า shrapnel ก็คือเป็นเศษของกระสุน ก็คือถูกลูกหลงว่างั้นเถอะนะครับเสียชีวิตในบริเวณจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดวาบ
ค่ะ
คือเมืองคานยูนิสหลังจากที่ เขาและเพื่อนเนี่ยไป ทำข่าวและได้รับบาดเจ็บเมื่อวันศุกร์จากการโจมตีทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับได้รับบาดเจ็บก่อนนะครับจากเหตุโจมตีในโรงเรียนแห่งหนึ่งโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ที่เมืองคานยูนิสเมื่อวันศุกร์พร้อมกับเพื่อนร่วมงานของเขา แต่เขาเลือดออกจนเสียชีวิตหลังจากการทิ้งระเบิดอย่างหนักจนเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้ด้วยนะครับ ก็เลยส่งคดีนี้เนี่ยไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี แล้วคือนักข่าวเสียชีวิตหลายสิบรายแล้วนะครับ
ครับ ตั้งแต่แรก
อืม
ๆที่ยิงเข้าไปในเลบานอน
ตั้งแต่แรก
อ่า ในด้านบนนะครับอ่า
ๆอ่าใช่กา
ก็
อืมๆ
ซาก็เสียชีวิตแล้วนักข่าวเสียชีวิตหลายรายแล้วนะครับมากันที่
เสียชีวิตไปหลายราย ครับ
หินงวงช้างครับที่ไต้หวันตอนนี้ก็อ่ะก็ต้องยอมไปตามกฎธรรมชาตินะครับ เดิมทีสภาพเป็นแบบนี้หินงวงช้างประติมากรรมธรรมชาติสุดอัศจรรย์ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไม่อยู่ในสภาพนี้แล้วนั่นหายไปแล้วนะครับเคยเป็นที่ที่แบบว่าคือ a must
ค่ะ
ต้องไปถ่ายรูปนะต้องไปเช็คอินกันนะครับ
อืมอือฮึ
ตอนนี้เนี่ย ทางการไต้หวันคาดว่าโดนกระแสลมและคลื่นรุนแรงซัดมากจนมันไม่อยู่ในสภาพเดิมแล้วนะครับ Elephant Trunk Rock หรือว่าหินงวงช้างโขดหินชื่อดังอยู่ที่บริเวณชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวัน เป็นประติมากรรมธรรมชาติสุดอัศจรรย์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของไต้หวันก็ พังถล่มลงสู่ทะเลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนื่องจากโดนคลื่นและกระแสลมแรงซัดกระแทกนะครับ โดย เหตุเกิดเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันเสาร์ที่ผ่านมาบ่ายวันนั้นเนี่ยทั้งลมและคลื่นนั้นรุนแรงจริงๆจนทำให้บางส่วนของโขดหินงวงช้างนั้นก็ พังลงมานะครับ popular มาตั้งแต่ปี หกสาม นะครับที่นักท่องเที่ยวนั้นนิยมไปถ่ายภาพด้วยนะครับ และปี หกสาม เป็นต้นมาเนี่ยมีการปกป้อง ทำให้มีการกั้นบริเวณดังกล่าวด้วยเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวนั้นปีนขึ้นไปด้านบนแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังมาถ่ายเซลฟี่กันเยอะนะครับสุดท้ายก็ธรรมชาติก็จัดการตัวเองกันไปนะครับและปิดท้ายกันที่พระราชวังคยองบก มรดกทางประวัติศาสตร์สำคัญยิ่งของเกาหลีใต้ก็ไม่ต่างไปจากบ้านเรามีมือ
ดูดิ
โอ้โฮ
มืด
ดูดิ
น่าเกลียดที่สุดไปพ่นสียาวเหยียดนะครับตำรวจกำลังเร่งล่าตัวมาดำเนินคดี เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ก็ต้องเร่งทำความสะอาดฟื้นฟูท่ามกลางอากาศที่มันก็หนาวเย็นเยือกด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือคือของเราไม่หนาวของเขาหนาวไงต้องออกไปเพราะว่าคนก็จะไปเที่ยวกันไงฮะ
อือฮึๆ
อันนี้คนละจุดกับเมื่อกี้แสดงว่าน่าจะทั่วเลยนะพี่
ใช่ใช่เขาถึงต้องตามไง
เออ
อะไร
ครับ
ผู้ต้องสงสัยเนี่ยพ่นคำว่าหนังฟรี
ทีวีก็ไม่รู้
หนังฟรีในภาษาเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็เว็บ address ของเว็บสตรีมมิ่ง
อ้าว
อืม
เถื่อนเว็บหนึ่งก็คือมันก็น่าจะเป็นเว็บโป้นะฮะที่มีเซิร์ฟเวอร์เป็นการโปรโมทเว็บว่างั้นเถอะ
<chuckles> ครับ เออ โอ้โฮ
แต่นี่ไงอย่างงี้เลยไง
อยู่ในสาธารณ รัฐโดมินิกัน
ครับ
ซึ่งถูกทางการเนี่ยสั่งบล็อกไป
อ๋อ เป็น <chuckles>
เขาก็เลยประท้วงไงคือทางการเกาหลีไปบล็อกเว็บนี้เว็บหนังฟรีเนี่ยนะฮะ
เออ ครับ
โอ๊ย
อืมก็เลยออกมาประท้วงด้วยการทำแบบนี้แหละครับ
แต่ประเด็นคือคนเดียวทำไม่ทันถูกไหม เพราะว่าถ้าไม่อย่างงั้นแล้วเนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามแล้วล่ะ
อืม อุณหภูมิเขาลบ
จะมีแบบปล่อยเพื่อนเราไหม?
อุณหภูมิเขาลบสิบสององศาคุณคิดดูสิฮะ
<chuckles> มีคนไปจับแล้วบอกปล่อยเพื่อนเรา
เอาปล่อยเพื่อนเรา
จะมีไหม?
แล้วมีคนถ่ายทอดไหม มีคนไลฟ์ไหม อายุถึงหรือยัง ขอดูบัตรประชาชนด้วย
อืม
<laughs>
จ้ะ
โอ้ยเศร้าเลย
โอ้โฮอย่างงี้เลยอะ
ครับ
ถ้า
ใครไปเที่ยวช่วงนี้ก็นะแทนที่จะได้ถ่ายภาพสวยๆ
จริงค่ะ ก็ต้อง
ทำ ทำแบบนี้เป็นความผิดทุกที่นะครับ
ทุกที่ฮะสากล
จริง คนคนมือบอนมีทุกที่ค่ะคุณผู้ชม เอาล่ะทั้งหมดนี้คือยามเช้าริมเจ้าพระยาค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราทั้งสามคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ